คุณเคยได้ยินเรื่องห้องอำพันหรือ Amber Room ไหม ห้องนี้ไม่ได้เป็นแค่ห้องธรรมดา แต่เป็นผลงานศิลปะที่ได้ชื่อว่าสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก ห้องอำพันถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบแปด เพื่อมอบให้แก่พระเจ้าปีเตอร์มหาราชแห่งรัสเซีย และถูกติดตั้งในพระราชวังแคทเธอรีน ใกล้เมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ภายในตกแต่งด้วยแผ่นอำพันสีทอง แกะสลักอย่างงดงาม พร้อมด้วยทองคำและกระจก แต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ห้องอำพันถูกปล้นโดยกองทัพนาซีในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง พวกเขาถอดแยกห้องเป็นชิ้นๆ และขนย้ายไปยังเมืองเคอร์นิเบรก ปัจจุบันคือคาลินินกราดประเทศรัสเซีย ซึ่งมีรายงานว่าห้องนี้ถูกประกอบขึ้นมาใหม่เพื่อจัดแสดง อย่างไรก็ตามหลังปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ห้องอำพันกลับหายสาบสูญไป ไม่มีใครพบเห็นอีกเลย บางทฤษฎีเชื่อว่ามันถูกทำลายในระหว่างการทิ้งระเบิด ส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งเชื่อว่าห้องนี้ยังถูกซ่อนอยู่ในที่ลับ แต่ข่าวดีคือในปี สองพันสาม รัสเซียได้สร้างห้องอำพันขึ้นมาใหม่ในพระราชวังแคทเธอรีน ซึ่งเปิดให้คนทั่วไปได้ชื่นชม